สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับ วันนี้ เมนูมื้อเย็นครับ นี่ ผมได้ปลานิลมาครับ ตัวนี้เนี่ย กิโลหนึ่งพอดี เขาขายกิโลละ50 บาทครับ แล้วทีนี้เนี่ยให้เขาขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้องเอาไส้เอาพุงออก เขาคิดค่าขอดเกล็ดแล้วก็ผ่าท้อง5 บาทครับ ตัวนี้55 บาทครับ กิโลกว่า กิโลนิดๆครับ เขาคิดให้กิโลหนึ่งพอดี โอเค ข้างในเนี่ย <coughs> ผมยัดด้วยใบมะกรูดลงไปแล้ว ก็จะเอาเป็นนึ่งครับผม เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะซีอิ๊วขาวครับ ใส่ลงไปเลย แค่นี้ ประมาณช้อนโต๊ะหนึ่งรสดีครับโรยลงไป เท่านี้พอครับ ที่เหลือก็จะเป็นนี่ กระเทียม หัวหอมแดง พริกครับ อันนี้จะเอาไปคั่วครับผม คั่วรวมกันแล้วเอามาโขลก วันนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วปลาร้าครับ ทีเด็ดเลย ผักก็จะมีบวบนะครับ บวบเนี่ยซื้อมา20 บาทครับเนี่ย เป็นบวบเหลี่ยมครับ <laughs> 20 บาท ได้มาสี่ลูกครับสี่ฝัก เดี๋ยวผมใช้แค่ลูกเดียวพอ แล้วก็จะมีกวางตุ้งครับ นี่ซื้อมา20 บาทเหมือนกัน แต่ใช้ไม่หมดหรอกครับเนี่ย มันเยอะจัด ซื้อจากตลาดไทยอะครับ ก็จะมีถั่วนะถั่วฝักยาวนิดหน่อย ก็เห็ดครับ เห็ดซื้อมา20 บาท เช่นเดียวกัน โอเค เมนูที่สองก็จะมาอย่างนี้ครับ <laughs> เป็นหมูแดดเดียวครับ แต่ว่าผมเอาซี่โครงนะซี่โครงกระดูกอ่อนอะไรพวกเนี้ย ตากไว้วันหนึ่งครับนี่ อันนี้ทำเองครับ ก็เดี๋ยวเอาไปทอด วันนี้จะมีสองเมนูครับผม เดี๋ยวไปลงมือทำกันเลยจ้า โอเคครับผม ลงมือทำกันเลย อันนี้ผมตั้งเตาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างล่างผมจะรองด้วยใบตองนะใบตองก็ตัดมาจากหน้าบ้านนี่แหละครับ ก็เอาปลาลงไปได้เลยชึบสูตรผมเนี่ยก็คือว่า ให้ปลาสุกประมาณนึงก่อน ค่อยเอาผักใส่ครับ เดี๋ยว ผักสีจะไม่สวยครับ สีมันจะซีด มันจะไม่น่าทานครับผม ตั้งไว้แบบนี้สักประมาณสัก20 นาทีครับ เดี๋ยวก็เริ่มใส่ผักใส่เห็ดลงไปเนาะ เดี๋ยวเราก็ คั่วพริกหอมกระเทียม เตรียมทำน้ำจิ้มไว้เลย รอชมหน้าตานะครับผม เดี๋ยวเราก็ ปิดฝาไว้พักหนึ่งครับ สักประมาณสัก20 นาทีครับผม เดี๋ยวก็ เริ่มใส่ ผัก ที่เราชอบลงไปได้เลย โอเคครับ ผ่านไป15 นาทีครับ ได้ประมาณนี้ ปลานี้ก็ ภายนอกเริ่มสุกแล้วครับ แต่ว่าก็น่าจะเหลือภายใน แต่ว่า เราก็เริ่มใส่ ส่วนประกอบต่างๆลงไปเลยครับ นี่เป็น เห็ดนะ เห็ดโอ้ได้เยอะมากเลย20 บาท ก็ใส่เห็ดลงไปเนี่ย จริงๆอ่ะ ปลานิลนึ่งเนี่ยก็ประมาณสัก30 นาทีก็ได้รับประทานกันแล้วครับ ต่อไปก็จะเป็นผักครับ บวบเนาะบวบเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับที่ ผมปอกมานะก็ เปลือกเขาเนี่ยจะมีความ กระด้างนิดนึง ก็ปอกได้ประมาณนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าปอกออกหมดเลย มันก็จะเละครับ เนื้อเขาก็จะเละ ใส่ลงไปเลย ชึบ อันนี้ผมใช้2 ลูกครับ ตอนแรกว่าจะใช้ลูกเดียว <laughs> มันเยอะไปเดี๋ยว เก็บไว้ในตู้เย็นเดี๋ยวเหี่ยวครับ เมนูหน้าก็จะ มันก็จะมีเมนูบวบนี่แหละครับต่อไป นี่สุดท้ายก็จะผักนี่เลย กวางตุ้งนะครับ มีดอกหน่อยนึง ใส่ถั่วไปก่อนแล้วกันครับถั่วฝักยาว นี่ประมาณนี้ ผมชอบผักเยอะๆครับ <laughs> อร่อยดี ชึบ นี่ครับ ถั่ว บวบเราเริ่มเปลี่ยนสีแล้วโอ้โห ต้องขออภัยด้วยครับ ไอขึ้นมา ก็ตามด้วย กวางตุ้งเลยครับนี่ ไม่ได้เซ็นเซอร์นะ มันใกล้เกิน ครับผม ก็จะมีต้นหอมนะ แมงลักนิดหน่อย เท่านี้ก็ อีกสัก 10 นาทีก็ได้หม่ำกันแล้วครับ ปิดฝาไว้ ผักสุกปลายังไงก็สุกครับคราวนี้ สีผักเราก็จะไม่ซีดจนเกินไป ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม โอ้โห ร้อนๆครับ เนื้อแตกๆ นี่ โอ้โห สุดยอดไปเลย นี่ครับ น้ำจิ้ม แจ่วปลาร้าจริงๆ ของแท้ สุดยอดครับผม โอ้โห นี่ หมูแดดเดียว ที่ผมบอกว่าเป็นซี่โครงกระดูกอ่อนนะครับ นี่ครับ โอ้ย น่าเดินไปปากซอยร้านป้า ไปหาน้ำดอกคำฝอยสัก 3 ขวดจะดีไหม จัดไป เมนูนี้เนี่ย เพื่อสุขภาพจริงๆครับ ทานแล้วไม่อ้วน เชื่อผม ข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็ดี แต่วันนี้มีขนมจีนครับ วันนั้นขนมจีนเหลือครับ เสียดาย เนี่ยแหละ จะจัดกับปลานิลนึ่ง หมูแดดเดียว มาอร่อยด้วยกันครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยว สวัสดีครับ